Noch ein? อ๋อเนาะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ทักทายพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคนเด้อจ้าพ้อกับเมียฝรั่งโลโซอีกแล้วจ้ามื้อนี้ยายภาดาสิมาพาพี่น้องชวนพี่น้อง มาเก็บผักเนาะค่ะเนาะเก็บผัก เก็บอันบักแตง เก็บผักอีตู่เนาะค่ะเนาะพี่น้องไปเก็บกันเลยจ้า มาพี่น้อง มาเก็บผักอีตู่ซอยยายภาดาในเด้อบัดที่นี่เก็บอีตู่ไว้ได้ใส่อัน แกงเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ เก็บผักอีตู่ไว้ได้ใส่แกงเห็ดอัน รอเห็ดออก ผักอีตู่งามงามพี่น้อง เก็บใส่กระคุนี่ละจ้านี่ได้คุมาเนาะ มามาพี่น้องมาเก็บซอยเนี่ยยายภาดาสิเอาไป ถนอมอาหารเนาะ ถนอมอาหาร ตัดเลยจ้ะ จะตัดแบบนี้เลย ตัดไปใส่ช่องฟิตหมดเลยพี่น้อง งามงามพี่น้อง พอดี เบิ่งแหน่พุ่นน่ะ เห็นบ่น้อ ใส่กับคุจ้า เหลียวเห็นบ่น้อพี่น้องบ่มีผู้ใดอัน จับกล้องให้พ่อใหญ่นานมายังว่า หาเพิ่นอยู่เพิ่นเฮ็ดคอมพิวเตอร์เพิ่นอยู่ ได้ยินบ่จ้า ได้ยินยายภาดาเว้าบ่ เห็นบ่น้อพี่น้องเนาะ มาจ้า ภาดาเบิ่งก่อน มันเห็นส่ำใดน้อนี่เนาะ เห็นไปฮอดพุ่นบ่ เดี๋ยวเด้อจ้าเด้อ จ้ะ โอเคพี่น้อง ยายภาดาตัดฟังพี่เด้อบัดทีนี้พี่น้องเหลียวเห็นบ่น้อ สิตัดไปใส่ตู้เย็นค่ะพี่น้อง ตัดไปใส่ช่องฟรีซบัดใด ตัดเอาเลย เพราะว่ายายภาดาย้านมันหนาวมาแล้วมันก็ ใบสีดำสีร่วงแม่จ้ะ สิจ่งไว้ถ้า เป็นพันธุ์จากต้นอยู่ พี่น้อง ถ้ามันนั่นเย็นมามันสิเหี่ยว เห็นบ่น้อจ้ะ เก็บไปใส่ช่องฟรีซถนอมอาหารค่ะ เมืองนอกมันบ่คือเมืองไทยเด้พี่น้อง เบิ่งแหน่ ใส่กะคุจ้า งามงามพี่น้อง โอ๊ยโอ๊ย ว่าสิเอาไว้ถ้า เอาในมันแหมพี่น้อง จักสองต้นเนาะ มื้อวานไปเก็บเห็ดก็ได้พอแกงอยู่จ้า สิเอาไปใส่แกงเห็ดพร้อมละมื้อนี้ ตัดจำๆ โลดเนาะ มันอากาศฝนตกซุมื้อ มันก็เย็น แล้วมันก็เฮ็ดให้ต้นมันใบมันเหี่ยวเนาะ ใส่หมกปลาซิวบ้านเฮาเด้เนาะพี่น้องเนาะ กำลังเป็นดอกกำลังหอมจ้ะ ยายประดาสิตัดเอาหมดเลย ใส่ช่องฟรีซไว้ มันแพงคักเด้อพี่น้องเอ้ย ซื้ออยู่ร้านไทยนั่นน่ะ ได้น้อยเดียว ต้นมันนี่มันก็สิโป่งขึ้นใหม่ ยายประดาก็สิเอาไว้ทาน ให้มันโป่งขึ้นใหม่เนาะ เห็นบ่เนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่จ้า หอมหอมพี่น้อง ยายประดาตัด เดี๋ยวเห็นส่ำใดเนาะเนาะ เห็นอยู่เด้ล่ะ ยายประดาบ่จ่งไว้หลายดอกจ้า ยายประดาสิตัดหมดนี่ล่ะ จ่งไว้หน่อยๆ ต้น นี่ต้นนี้ก็ไว้ให้มันเป็นดอก กินบ่หมดจ้า มาพี่น้อง งามงาม เที่ยเดียวพอเลยพี่น้องเอ้ย ตัดไปใส่ช่องฟรีซไว้ถ้ากินข้ามปีเลยล่ะ หอมดีคัก เบิ่งพี่น้อง ผักอีตู่บ้านเฮาเด้พี่น้องนี่ ผักอีตู่บ้านเฮาหอมหอม โอ๊ย คิดฮอดบ้านเนาะ ใส่อูหน่อไม้เนาะ ใส่ได้ซุอย่างล่ะค่ะ อ่อม แกง ต้ม บ้านยายประดาใส่ผักอีตู่หมดเนาะ เบิ่งพี่น้อง ผู้ใดได้เต็มคุเลย อ่ะ ไปเก็บบักแตงต่อค่ะ บัดที่เนี่ย Zeig mal doch her. Darling.
Moment.
Diese แตงไทย heißt แตงไทยนะ แตงไทย Zeig mal die Früchte, die kleine Früchte. Siehst du? Darling. Das ist แตงไทย
Ja.
Die von Thailand นะ Bin freut sich hat na noch ein kleine Früchte. Siehst du, Darling?
Hm?
มื้อนี้มีตากล้องพี่น้อง กระถาตากล้องตั้งบักโดนบักนานดอก Zeig mal daher อัน ich hab Korb นะ
Hm?
Zum Gurken holen. Zeig mal daher. Langsam นะ Geht oder nicht?
Denk.
โอ้ย พี่น้องเอ้ย คืออยู่ไหนแท้ So. เก็บหลายรอบแล้วพี่น้อง So. Komm. In an andere Seite. Ist okay. หน่วยน้อยออกหลายหลายพี่น้อง มันจะบ่ค่อยเห็นเนี่ยเด้อค่ะพี่น้องใบมันหลายบักแตงเนี่ย Siehst du, Darling?
Ja.
เฮ้ย Große Früchte. Schön. Oh, sei vorsichtig. So schön. Noch ein. Oh, noch. Da her. Drüben. Ah, zeig mal da her. Noch. Langsam. Da. Da. Ah. Oh, hm? Ich bin diese kleine für morgen ich mach Video. So. Legen wir so. So. เห็นบ่เนาะพี่น้องจะเลยอยากไวๆแน่เด้อจ้าพี่น้อง เอ้ย So viel. Oh, no. Aber die Früchte, die kleine so viel noch. Oh. Ja. So. Oh.
Jetzt nicht mehr.